Nicky FIFA Point and Coin จำหน่าย FIFA Point และ FIFA Coin ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง Team of the Season ของตัวอังกฤษครับผม ตอนนี้มีแพ็ค 125,000 มา คราวที่แล้วเราเจ๊งกับแพ็คไอ้เฮียแพ็คแสนไปแล้ว คราวนี้เรามาแก้มือแพ็คนี้ 2 แพ็คพอนะ 2 แพ็คพอ โอเคไป แพ็คแรกครับผม Ultimate Pack จัดไปลูก 2 แพ็คพอไม่ไหววะโอ้โห ไม่ walkout โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห ทั้งวันเลยเฮียวันนี้ โอ้โห ซ้ำกี่ตัววะเนี่ย ซ้ำกี่ตัววะเนี่ยเฮีย โอ้โห เซ็งชิบหายเลยว่ะ ต้องมาแล้วแพ็คนี้ต้องมาแล้วครับผม พอละ พอละสำหรับพรีเมียร์ลีกแพ็คนี้เป็นแพ็คสุดท้ายผมไม่ไหวจริงว่ะ ไม่ไหวจริงเฮี้ยเกิน เฮี้ยเกินไป โอเคครับผม แพ็คสุดท้ายสำหรับ Team of the Season พรีเมียร์ลีกเราเก็บไว้ลีกอื่นบ้าง3 2 1จัดไปครับผมโอ้ยเย็ดแม่เอ้ยโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นผมเสียไปจะล้านแล้วผมยังไม่ได้walkout สักตัวเลย มาต่อ หัวร้อนแล้วเฮียอะไรวะไอ้เฮียกูเสียไปจะล้านแล้วกูไม่ได้walkout สักตัวไอ้เหี้ยเอ้ยขอบคุณทุกคนมากครับผม